สวัสดีสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับช่องน้องอูล้องชาน มื้อนี้น้องอูสิมาเฮ็ดขนมเทียนเนาะแม่นเนาะขนมเทียน <laughs> บ้านน้องอูเอิ้นขนมแหนบเนาะทุกคนโดยการใส่แป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวมาผสมกันแล้วมาเฮ็ดให้มันเป็นแบบนี้เป็นก้อนนี้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นไส้มะพร้าวทุกคนที่น้องอูคั่วไปให้ทุกคนเบิ่งกันเนาะแล้วก็มีวิธีผสมแป้งเนาะทุกคนแป้งนี่คือแป้งข้าวเจ้าเออแป้งข้าวเหนียวสองถุงแป้งข้าวเจ้าถุงหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นตองที่ไปเอาอยู่สวนกุ๊กกิ๊กมาเนาะทุกคนวันนี้ก็สิมาห่อขนมให้ทุกคนเบิ่งแล้วกันนึ่งขนมเนาะทุกคนแต่ว่านึ่งนี่ก็คือสิกินไทยเฮือนก็คือสิบ่หมดดอกว่าสิเอาไปใส่บาตรตอนเช้ามื้ออื่นแด่แล้วก็เอายายให้อ่าน้องตุ๊กน้องกิ๊กอันเดอกินแด่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาห่อขนมกันเลยให้เป็นเปี้ยงอันนี้
ลูกเฮ็ดอันนั้นแม่ลูกเป็นผู้เฮ็ดแม่แม่ที่ห้อง
เฮาว่าเฮาสิห่อ
บ่เห็นบ่
อืมนี่ใส่ใส่ได้
ใส่หลายก็บ่พอนะก็ต้อง
สมาพากวนเนาะ
เออ
ให้เป็นก้อนไหมนะทุกคนเนาะไว้อันนี้แล้วก็มาเอาตองห่อเนาะอันนี้ตองนี่ไปเอาอยู่สวนกุ๊กกิ๊กเลยทุกคนนี่เนาะให้เป็นแบบนี้เนาะแล้วก็เอานี้ใส่ในนี้ก็ห่อ
ตั้งไว้
นี่ <laughs> ห่อเลย ใบตองนี่ก็คือเอาไปตากแดดก่อนนะทุกคน ถ้าถ้าไผแบบบ่สะดวกแบบตากแดดกะแบบสมมุติว่าฟ้ามันบ่เนี่ยก็เอาไปลนไฟเนาะ
ลนไฟมันสิห่องาม
แม่น
แต่ว่าฮ้อน
นี่
มาลูกสิห่อแม่สินั่นเถอะ
นี่ทุกคน ขนมอันนี้ฮั่นคะนะแบบ บ่โดนๆก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกินนะแม่เนาะ
อืม
โดนๆให้กินเทื่อนึง การห่อขนมอันนี้ฮั่น ตองสั้นจังห่องามทุกคน แต่ก็บ่คือสั้นหลายนะ คันว่าตองยาวสิห่อแบบบ่งามปานใดนี่เนาะทุกคน
ตองยาวก็ได้เอามีดตัดนั้นตัด
แม่นให้มันสั้นลง
นี่ตัวที่แรกมันโมบอีเฟบอยู่
ทดลองงานดิ <laughs> ตัวทดลองงาน
โอ้เย็นขนาด ร้อยอันร้อยอันเลย
ฮะ
ต่อมา
จะยังฮอตรออยู่อ่ะ
โอ้ย สาแม่เฮ็ดซ้ำนี้มันหลายสุดกับหกสิบหรือเจ็ด
แม่นบ่
อืม
ห่อขนมทุกคน
นานตุกหันนั่นบ่ บ่มักมีใจหลาย
แม่น่ะ แม่จืดได้สินะ
อยากกินตั้งแต่อันแป้ง
แป้ง ขนมอันนี้น้องตุ๊กบ่มักใจหลายแม่จันว่า
ตะกี้หันคันแปลงอันนี้หันบ่ฮู้คันหันย้านแต่กี้
งานแต่ไหน
มันแล้วเด้
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้โอ้
ตะกี้น่ะบตอโบตวง เอาน้ำใส่เหรอเอาใส่บาดเดียว เนาะ
แม่นางเฮ็ดแล้ว
อ๋อตอนนั้นตะกี้อันมีคนอยู่ข้างเฮือนนะทุกคนเนาะเพิ่นมาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เนาะ แล้วแบบฮักแพงกันสินะ เพิ่นว่าว่า อันแต่ว่าผัวเพิ่นน่ะเป็นคนไทยทุกคนเฟอร์ค่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยแต่ ผัวเพิ่นเป็นคนไทยแล้วเพิ่นมา เพิ่นมาว่าเพิ่นสิเฮ็ดขนมเทียนให้กินป้อแม่นอันเดียวว่าขนมเทียน <laughs> บ่ฮู้อะนะเพราะว่าบ้านน้องอู่อันนี้เขาจะบ่เอิ้นขนมในอันบ่เอิ้นขนมเทียนเขาจะเอิ้นขนมแหนบนะแม่เนาะ
แม่
เอิ้นขนมแหนบแล้ววันนี้เอิ้นว่าขนมเทียนป้าอู่กับตุกตื่นแต่เช้า <laughs> ไปตุกไปเฮ็ดขนมช่วยแม่นาง <laughs> กับตุกไปกับน้องตุกกันแหละไปไปแล้วเออเฮ็ดขนมวันนี้ตุก <laughs> แล้วบ่มีผู้ใดยากเลย
ความวาดภาพมันจะกินขนมเทียนบ่
เออน้องอู่บ่เข้าใจเขาเจ้าเฮ็ดขนมอันนี้นะบางคนนะจะมาใส่น้ำมันทามือทาเนี่ยนะแม่เนาะ
อืม
พากันหัวแท้หัวว่า ตอนนั้นแม่น้องตุ๊กไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเด้ตอนนั้นนะ น้องตุ๊กแล้วอยู่กับอู้กับอีแม่กับแม่จัน กับอายแล้วอู้กับตุ๊กเนี่ยจักมักไปหั่นไปนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตลอดออกนำกันนะไปเก็บผักไปห้านอ แต่ก่อนนั้นน้องตุ๊กคันยังตัวน้อยๆแบบว่าอัน เปนอเปอันเดี๋ยวบ่ร้อนดอกแต่ว่าเอาไปคู่หั่นนะ ออกมาจากป่ายุงยุงกัดจนเป้
อืม ไปใส่หูมื้อนี้
ไปนะ
ไปนาว่ะ ยานบ่ได้ดำนาซั่นบ่นางตุกนี่
เนาะ
ฝนก็บ่ตกจักสิเอาน้ำคือได้มาดำ
ปีนี้บ่ได้ดำนาให้ทุกคนเบิ่งซั้นบ่น้ำนาก็บ่มี
แม่วางอันนี้บักแห้ง
ช่วงนี้อ่าซองน้องกุ๊กกิ๊กกับพ่อมีแต่ฮ้องเพลงเนาะทุกคน <laughs> อูกับแม่จันกับเบิ่งอยู่พากันหัวอยู่ แต่ว่าอันในการฮ้องเพลงนั่นก็คือแบบ ถ้าแบบบางเพลงมันบ่มีลิขสิทธิ์นะเราก็โชคดีไปทุกคนคันถ้าเพลงเดียวมีลิขสิทธิ์นะก็คือจะแบบ เขาเจ้าก็สิเรียกฮ้องมาว่าเฮาอันนั้น มันติดลิขสิทธิ์ของเขานะเจ้าของเพลงอันใดนะ เมื่อคืนนี้ก็เพลงที่กุ๊กกิ๊กเอาลงก็มีเพลงนึงเนาะที่ติดเนาะแล้วก็เลยแบบ ต้องให้ลบไปนะทุกคน
ๆ เฮ็ดไปละ
อืม บ่ลบไปก็มันก็มีปัญหาซองในภายภาคหน้า ก็ดีใจเนาะที่แบบเห็นน้องตุ๊กน้องกิ๊กที่แบบว่า อ่า อูสร้างซ่องอะไรให้แล้วแบบเขาเจ้าตั้งใจเฮ็ดหั้นนะ เฮาก็ดีใจ ให้เขาเจ้ามีรายได้เป็นของตัวเอง บ่แม่นว่าอุ๊ย
ข้าวมีก็คือเฮามีนั่นแหละ
เขาเจ้าได้แล้วเฮาสิเสียดสิเหลือ อู้บ่แม่นแนวนั้นเด้อ
พวกอันกุ๊กกิ๊กกับอันตุกหันใดหันก็คือกับเฮาคือกับเฮาได้นั่นแหละ
ดีใจ คือกับเฮาได้เพราะเฮาเป็นอ้ายน้องกัน
เป็นไอ้น้องกัน ถ้าบัดบ่มีบ่ได้กันยังได้ช่วยได้เหลือเดียว
แม่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้คันแบบ พอมีรายได้จุนเจือเข้าครอบครัวหรือว่าเลี้ยงตัวเองได้แบบบ่ขอพ่อขอแม่นะก็ดีแล้วนะ
ก็ไข่ดอกเพราะว่าเด็กน้อยเข้าฮู้จักความ
อืม น้องตุ๊กคันเวียกหลายน้องตุ๊กอะ
จนบ่มีเวลาไปลิ้นนำหมู่นำคู่
อืม บ่มีหมู่มีคู่เลย ทุกคนเฮามาเฮ็ดคลิปนี่นะหรือว่าน้องตุ๊กน้องกิ๊กเฮ็ดคลิปนี่นะเวลาได้เฮ็ดลงไปแล้วเมื่อเด้อคันแบบเฮาบ่มีอันเดอเฮ็ดหรือว่าเฮาคิดคอนเทนต์บ่ออกนี่อุกใจเด้ <laughs> แต่คันถ้ามีนั่นมีนี่เฮาเฮ็ดตลอดแล้วก็ถ่ายคลิปตลอดหรือว่าได้มานั่งตัดคลิปตลอดนี่คักเด้ม่วนเด้คืออู้นี่ <laughs> ถ้าเฮาบ่มีอันเดอเฮ็ดนี่เฮาสิ รู้สึก อันเดอวะสิหั้นนะ อู้ก็บ่มีเวลาไปหาหมู่หาคู่สิเด้อ บ่มีเลย มีแต่เมื่อวานนี้ไปหาไซหั้น ว่าสิไปผาละแวกกะ อันนั้นนะทุกคน เส้นทางเขาเจ้ากำลังแปลงก็เลยไปบ่ได้เนาะ อาทิตย์หน้าว่าซั่นสิไปกับไซสองคน
พาราแวคันมันเป็นอัน
เป็นเมืองหนึ่ง
อืม มันบ่ทันฮอดเชียงมีอยู่กองเชียงมี
แล้วมีทางแยกไปวะ
ทางแยกเบื้องขวา
โอ้
แม่ฮู้
ถามพ่อพี่ใส่ว่าพอคันไปนี่เฮาบ่ต้องนอนค้างคืนก็ได้ที่น้องเฮามาก็ได้ที่น้องโอ้ลูกเอ้ยไปแล้วกลับมาอีกสองรอบก็ได้
เอาเชียงมีเนี่ยลงมานี่มันสิไปไกล
<laughs> บ่ไกลเนาะ
เออไกลนาโพหั่นเด้นาโพหั่นมันพวกเด็กน้อยเชียงมียังมาเฮียนมาเฮียนนั้นอยู่นาโพใหญ่หั่นนะ
อืม อืมอ่ะซะมันก็ฮอดซะมันก็บ่ทันฮอดดอนอันเฮาไปอันน้ำยิ่งเอ้ยแม่นบ่
น้ำยิ่งหั่นหนาน้ำยิ่งไปฮอดแล้วแม่น้ำยิ่งก่อน
โอ้
ต่อไปแล้วนาโพน้อยนาโพใหญ่แล้วไปฮอดเชียงมีแต่ว่าอั่น
เออ เออ
ผ้าละแวกหั่นน่ะแล้วแม่นนั่นยังบ่ทันฮอดเชียงมีแล้วมีทางแบ้ง
โอ้
อืมแม่ถ้าแม่ได้ไปแล้วแม่สังเกตหั่นน่ะแนวนี้แหละ
ไม่ไปกับเพิ่น
ตายก็ขี่รถเมล์รถนั้นไปน้ำยอกน้ำยอนนั่นเด้ลูกมันก็ผ่านไปหั่นแหละ
เอาเฮาบ่จื้อก่อ
เอาลูกไปลูกไปเฮ็ดอันเดยวอยู่นอนวะ
เออเฮาบ่ฮู้ว่าอันใดเป็นทางไปอันนั้น
คันนั่งรถนี่น่ะลูกอยากฮู้ใส่เป็นไส้หั้นนะให้ลูกนั่งเบื้องขวาเบื้องขวามือนะไปบ้านนั้นบ้านนี้ไปฮอดทีแรกปึ๊บมันต้องมีปลายบ้านแม่นบ่คันเฮาไปนั่งเบื้องซ้ายเห็นปลายบ้านแม่นสุดบ้านยังเห็น
อืม
อืมสาแม่นั่งนั่นก็นั่งรถปูนอืมมานับลงลูก
นี่ทุกคนที่เอาเฮ็ดได้เนาะจักอัน แม่น้องอูว่าว่ากล้องน้องอูหันเดี๋ยวนี้บ่อาบน้ำให้ลูกชายเลยว่าซั่นบ่เสร็จเลย
เอาค่ะจูนพูนนับเด้อ
เปื้อนแฮง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทุกคนสิแปลกใจนะว่าน้องอูนุ่งชุดหยังอันนี้เป็นชุดไตลื้อแล้วทุกคนเป็นชุด Thailue เนาะน้องอูสั่งมาแล้วน้องอูเอามาตัดแล้วน้องอูมาทดลองนุ่งอยู่ทุกคนว่าเป็นไงโอเคป่ะ
งามเด้
ว่าจะเอาไปนุ่งใส่บาตรมื้อเข้าพรรษานะทุกคนเนาะสอง
นุ่งเครื่องมันฮับเอซี่แล้วมันเป็นมีก้นมีหัว
สาม สี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาวสิบเอ็ดสาวสองสาวสามสาวสี่สาวห้าสาวหกสาวเจ็ดสาวแปดสาวเก้า
อัน
สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสี่สามสิบหกสามสิบแปดสี่สิบสี่สิบสองอุ้ยตาย สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด หกสิบ หกสิบสามทุกคน
หกสิบสามเห็นบ่คันว่าเฮ็ดน้อยกว่านี้ได้เจ็ดสิบคันว่าเฮ็ดอัน เฮ็ดก้อนอ้าวอันนั้นแล้วแม่นได้อยู่อัน ประมาณหกสิบ
อ๋อ
อันนี้แม่เว้าน่ะ
นี่ทุกคนรอท่าให้มันสุกก่อนเนาะขนมนี้อู้จะเอาไปให้หมู่น้องอู้น้องคนที่ซื้อวิไสอ่ะนะทุกคนเอาจะเอาไปให้หมู่ได้ละค่ะไปให้น้องตอกน้องตุกอันเดียวแหละเดี๋ยวท่าเบิ่งกันตอนสุกเนาะทุกคนแล้วมื้อนี้น้องอู้ก็ได้พัสดุส่งมาจากไทยอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันเบิ่งคลิปหน้าเด้อว่าอ่าน้องอู้สิได้อย่างจากอ่าพ่อลุงทางฝั่งไทยที่ฝากมาให้เนาะแต่ว่าสิเอาไปสู้กับน้องๆกินแต่ว่าเป็นของกินนะทุกคนอันนี้ก็เป็นขนมเนาะเดี๋ยวท่าเบิ่งตอนมันสุกแต่ว่าเรื่องเอาขนมไปให้แล้วก็กินขนมอันเดียวกันไปเจอกันคลิปหน้าเนาะแต่ว่าเขาเบิ่งกันตอนสุกปานนั้น <laughs> งงบ่ <laughs> นี่ทุกคน นี่ ว้า หน้าตางามบอ <laughs> หน้าตางามบอน้องอูกับอีแม่เฮ็ดเนาะ เดี๋ยวจะเอาออกมาซีมแล้วทุกคนมันน่าจะเป็นกินแล้วมั้งเดี๋ยวอูสิถ่ายรูปเนาะ ให้งามๆเบิ่ง นี่ เดี๋ยวมาซีมก่อน อันอีอ่ะ ร้อนหลายร้อนหลาย แม่ ซิมซิมซิม เบิ้งอันเด้อ
โอ้ยเบิ่ง TikTok
บ่ธรรมดาเด้อเดี๋ยวนี้นะ TikTok กะลินเด้อ
TikTok อันเข้าไปสาว
ดอกคอไปซะ
สุกแล้ว
ซิมเบิ้ง อู้ ฮ่า เบิ่งดู ไอ้เสียงเพลงมาอีกแล้ว
สุกบ่
สุกแล้ว
อ้อมอีกเด้อ
ออมอีกหน่อยนึง
อืมอ้อมอีกหน่อยนึง
มาซิมก่อนมาแซ่บบ่ เเหนียวหน่อยนึงเนาะ
มันก็เย็นแล้วมันค่อยบอกนั่น
เย็นแล้วค่อยกินแซ่บเนาะ
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม อ่ะมันจะไปทำบนนึงของลูกแกของลูกก่อน
อืมอันนั้นน่ะนาง อันนั้นน่ะมากแล้วน่ะ เอาลงลุ่มมา
นี่ทุกคน นี่เนาะ หิวข้าวสวยเลย แม่บ่อยากว่ะ
ฮ้อนยังฮ้อนอยู่ ปรุงออกจากคุมไฟแล้วมา
ครับก่อน ทุกคนคลิปนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย